สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแม่ค้าปวดใจติดป้ายชิมองุ่นฟรีเห็นผลลัพธ์ที่ได้ชาวเน็ตพูดเป็นเสียงเดียวกันเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากเมื่อผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งซึ่งเป็นแม่ค้าขายองุ่นได้ออกมาโพสต์เล่าเรื่องราวสุดปวดใจหลังได้จัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าโดยติดป้ายให้ลูกค้าชิมฟรีเพื่อตั้งใจเพิ่มยอดขายแต่ผลลัพธ์ที่ได้ถึงกับอึ้งงานนี้ชาวเน็ตพูดเป็นเสียงเดียวกันโดยผู้โพสต์เล่าว่าเธอได้ติดป้ายให้ลูกค้าชิมฟรีเพื่อตัดสินใจก่อนซื้อซึ่งเธอนั้นได้นำองุ่นแช่น้ำแข็งใส่กระมังเอาไว้สำหรับการชิมฟรีเพื่อให้คนที่เดินผ่านไปมาได้ลิ้มลองและซื้อสินค้าแต่สิ่งที่เธอเจอคือเมื่อคนส่วนใหญ่มาชิมองุ่นฟรีแถมมาชิมกันทั้งครอบครัวแทบจะหมดพวงแล้วก็ไม่ซื้อเจอแบบนี้ถึงกับเซ็งเลยทีเดียวจนสุดท้ายต้องเปลี่ยนป้ายชิมฟรีเป็นชิมฟรีเฉพาะลูกค้าทั้งนี้หลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ออกไปได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากหลายคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าร้านไม่ควรเขียนป้ายว่าชิมฟรีเพราะจะทำให้เกิดปัญหาแบบนี้ทางที่ดีควรรอคนที่สนใจเข้ามาซื้อแล้วค่อยเสนอให้เขาชิมฟรีจะดีกว่าขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ